เด็กน้อยทางใดมาลักเอาข้าวนั่น <laughs> เด็กน้อยทางไหนมาลักเอาข้าวอยู่หลังครัวนี่ มานี่กันนะ เสตีกันนะ เด็กน้อยทางไหนเนี่ย โอ้ คือดีแต่มีติบข้าวน้อยพร้อม ว่าแม่นเด็กน้อยทางไหน นางเอกน้อยนี่ตัวเนี่ย โอ้ ห่อกล่องข้าวน้อย ไปกินนำทาง หาซื้อปิ้งไก่เนาะบัดนี้เนาะ โอเค เบิ่งติล่ะว่าเป็นเด็กน้อยไหม <laughs> นางเอกหนูบน <laughs> เก็บเวทีแล้ว เดินทางต่อ สวัสดีอีกวันหนึ่งนะครับ แม่งผู้ใดบัดจนหลงทีปหลงแดน แม่นหยังอีกบัดเนี่ย
ฮะ
แม่นหยังอีกเนี่ย
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ผู้ใดล่ะเนี่ย
เด็กน้อยอนุบาลล้อเล่นแป้งครู
โอ้ย
เด็กน้อยโรงเรียนศูนย์พัฒนา
อย่าว่า
แป้งเขามาเล่น
อย่าว่าน้องไห้โถยเนี่ย โอ้ย มีแต่คนคักๆ มื้อนี้ ไห้กับบ่ไห้ เอา อิหยังก็เขาบอกว่าบ่ให้เล่นแป้งว่าติ
แม่เขาบอกว่าบ่ให้เล่นแป้ง
โอ้ย
คือว่าฉันจะไม่เล่นกัน
เออ ฉันบ่ได้เล่นเลย
ฉันจะไม่เล่น ไม่เหลือเลย
บ่ได้เตรียมโตเลย
เอ้ย เอา ว่ากันไป ฉันว่าฉันจะไม่เล่น
เปิดดากรถหน่อย เอาอันนี้ขึ้นหน่อย
ฉันว่าฉันจะไม่เล่น แต่ฉันเป็นคนนำเพื่อนเล่น
ใครเป็นคนเล่นก่อนเพื่อน
ใครเป็นคนเล่นก่อนเพื่อน ไผ
หัวหน้าเขาไม่ให้เล่นน้ำ ไม่ให้เล่นแป้ง หัวหน้าเขาไม่ให้เล่นน้ำเล่นแป้งนะ
เออ บ่ให้เล่นแป้งเลย
ใช่
น้ำก็บ่ให้เล่น แป้งก็บ่ให้เล่น
ใครบอกให้เล่นน้ำกับแป้ง
เออ
ใครบอกให้เล่นน้ำ
เปียกหมดเลย
ฮะ ใครบอกให้เล่น
มันเป็น
หัวหน้าเขาไม่ให้เล่น
เออ หัวหน้าเขาบ่ให้เล่น
แป้งเขาก็ไม่ให้เล่น เห็นหน้านี่ไหม เนี่ย หน้าเนี่ยสะอาด ขาวหมดจด
เขาบ่ให้เล่นแป้งเลย
เขาไม่ให้เล่น
เนี่ย
อย่าเล่นวันหลังอะ
เดี๋ยวมื้อแลงอีก <laughs> มื้ออื่นนี่
15 ถึง 15
มันห่าวกว่าหมู่ล่ะ หัวหน้านี่ล่ะ ห่าวกว่าหมู่
นี่น่ะค่ะ อันนี้คือวัยรุ่นหมู่ เพราะว่าเส้นนี่ถือ
ห่าวกว่าหมู่ ห่าวกว่าหมู่
ว่าสิเอาไปตาก ว่าสิเอาไปซัก เบิ่งจากสภาพ อันนี้เบิ่งเป็น
ม่วนหลาย พากันม่วนหลาย แต่ละปีอะ ใส่ละนี่น่ะหน่อย ตามหานี่น่ะ ว้าย มาคว้าใส่กันจังได๋บัดนี้ นี่มีแต่ขี้ตมแต่บัดนี้
มันไปเล่นน้ำหมู่นะ ไปเล่นแป้งน้ำหมู่เลย ขี้ตมนี่ล่ะค่ะ
โอ้ ขี้ตมมาแต่เอาร้อยละบัดนี้ พุ้นน่ะ เบิ่งติล่ะ เฮ็ดออกลอกเอกแรกอยู่แต่ละคนยังว่า ซุปแป้งทอด ไป เดี๋ยวพาพี่น้องรอดูก่อน <laughs> ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียง บึบบับบึบบับอยู่ยังวะ บ่กล้าออกมาจากรถเลย เบิ่งแต่ละคนว่ามันตกกระป๋องแป้ง ชุบแป้งทอด แม่ง จนจื่อบ่ได้จักไผเป็นไผบาดนี้ จนจื่อบ่ได้จักไผเป็นไผบาดนี้ ทีมแดนเซอร์ก็ได้จักไผเป็นไผ ฮะ รถคือบ่ได้ล็อก ล็อกอยู่ติ รถคือจั่งบ่ได้ล็อกพระเอกเบล ดีโดไปอาบน้ำอยู่ ไปหาล้างหน้า ดีโดไปอาบน้ำอยู่ ไปหาล้างออก มันจั่งบ่อัน เป็นหวัดเป็นไอ โอ้ย ง่วงนอนแล้ว โอ้ย ระวังเด้อนะเด้อ เหล็ก สอดแจ้งโคโล เอ้า ผู้ใดโผล่มาแต่ในเต็นท์บัดนี้ ซุปเปอร์ยาว <laughs> ซุปเปอร์ยาวถืกแป้งนำเขาบ่นี่ ยาวๆ นี่ถืกแป้งบ่นี่ บ่ได้ขึ้นเลย หายหรือยัง เป็นไข้เป็นหวัดเป็นยังไงบ้าง ไคแน่ไปลูก หืม บ่ทันเซาอยู่ โอ้ยเนาะ เอา ไปฉีดยา ไปฉีดยา นี่บ่ผู้พาหมู่เล่น ผู้นี้บ่ ฮะ พี่รถเมล์บอกว่านีน่าเป็นคนพาเล่นว่าซั่น แม่นบ่ โอ้ย บ่แม่น <laughs> บ่แม่นว่าซั่น <laughs> ดากเปื้อนเบิดเลย เออ เอาชุดไปเปลี่ยนเด้อ ปั่นบ่อรถพ่อใหญ่อ้วนเปื้อนเบิดเด้อหั่น เบิ่งอันก้นดากเพิ่นเปื้อนเบิดบักใหญ่เด้อหั่น <laughs> ก้อยขึ้นรถตู้แล้ว แม่นหยังไพลินน้อยเนี่ย ซุปเปอร์ยาวเลยบ่ได้ลำนำหมู่เลย ซุปเปอร์ยาวข่อย ข้าแต่เป็นหวัดเป็นไอ โอ้ พากันม้างเฮือนละทั้งนี้ เฮือนแดนเซอร์พ่ออ้วนเลย เปลี่ยนส่งบ่ล่ะ ขึ้นไปแล้วว่าหั่น บ่ได้เปลี่ยนเด้อนั่น ส่งเปียกเบิด เออ เฮือนแดนเซอร์เนาะ เฮือนแดนเซอร์หลายคนดี
ตั้งตัว ตั้งลงตัว ตั้งตัว เออ ตั้งหุบเขาตัวเนาะ
เอ้า ไม่หยังเนี่ย อ้าว ไม่หยังเนี่ย อรชรออนแอน
อรชร
อรชร
เป็นผ่านยังไง
อรชรออนแอน
กูสูบยาแข่งกับลูซี่ บอกได้ความนั้น
คิวซี่ก็หลับเองเพลงอยู่มื้อคืนนี่ ผมลงฉากมาแม่นนอนปิ้น บ่รู้เรื่องเลย อากอากอยู่นะ <laughs> จังว่าเอฟซีมาแต่ไสบุ พาเพิ่นเต้นหน้าฮ้านอยู่มื้อคืนนี่ บรรยากาศหลังฮ้านนะมื้อเช้านะพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าเห็นนางเอกหนูบนมาจกข้าว ว่ามันเด็กน้อยทางไหนแม่พ่อ ว่ามันเด็กน้อยอัน ว่ากุมารทองหลุดมาแต่ไสแต่ดอกว่า อ้าว แม่ดวงดาวก็ดีพุ้นน่ะ เพราะแม่ดวงดาว เอา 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 เออ เขาหยุมเอาเนาะ เขาหยุมเอาแป้งขาวอากลากเลย แม่ดวงดาวก็ดี โอ้ย น้ำตาลแม่ เอา
น้ำตาลชอบทอดไปเลย
เออ เอากระทะฮ้อนๆ ทอดได้เลย น้ำตาลก็ดี ลูกๆ เด็กน้อยเขาม่วนหลายจังวะ มันเลยไวแล้วล่ะหมู่เฮาเนี่ยพ่อเอ้ย เนาะ
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ม่วนดอกเฮา
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ม่วนล่ะเด้อ คุยกับพ่ออ้วนอยู่ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ม่วนแล้วล่ะ เบิด
กายไวแล้ว
กายไวแล้ว ในรถออกแล้ว เดี๋ยวพ่อเอารถออกไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนรถออกไปก่อนบัดนี้ครับ มันจะบ่กีดกัน
เป็นไงล่ะ พระเอกเนี่ย
พระเอกไปอาบน้ำแล้ว ดีโด้กับเบล อ๋อ ครับ แล้วสิเคลื่อนเลื่อนรถออกไปก่อนบัดนี้พี่น้อง
ออกรับจ็อบต้องมื้อนี้
ได้ยินเพิ่นว่าอยู่ เพิ่นสิเฮ็ดอันนี้
เพิ่นสิรับจ็อบตั้งมื้อนี้เป็นต้นไป
เพิ่นสิเฮ็ดเวทีว่าซั่น
รับจ็อบต่อไป
เอาพ่อไปอยู่ไหนมา ทำไมไม่ขาวกับหมู่
โอ้ย มันเบิดยามม่วนแล้ว ผู้เฒ่าเบิดยามม่วนแล้วลูกเอ้ย บ่คือเด็กน้อยล่ะผู้เฒ่า เอ้า เดี๋ยวเลื่อนรถออกไปก่อนนะครับ ขออนุญาตคลิปนี้ เอาฝากพี่ต้อนน้องยามมื้อเช้านะครับ เอาส่ำนี้ก็แล้วกันเนาะ คลิปนี้เนาะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า คนยาวกับคนกลม <laughs> อ่ะ เดินทางต่อกมลาไสยครับ